สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้นะครับวันนี้จะพูดถึงชาวธาตุดินครับราศีพฤษภราศีกันย์และก็ชาวราศีมังกรนะครับดวงชะตาครึ่งปีหลังสำหรับชาวธาตุดินนะครับในเดือนกลางปีนี้นะครับที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับในเดือนมิถุนายนจะเป็นผลอะไรซึ่งความสำเร็จความก้าวหน้าทั้งการเงินการงานและความรักบ้างนะครับจะมีวี่แววอะไรกับเรื่องของความก้าวหน้านะครับพลังงานอยากจะสื่อสารอะไรกับชาวธาตุดินเรามาฟังคำทำนายกันได้ครับผมจะเปิดทั้งหมด3ใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายกันได้ครับว่าดวงชะตาของชาวธาตุดินเองแล้วเนี่ยสำหรับเรื่องของความสำเร็จนะครับหรือว่าสิ่งที่นำพาคุณให้ก้าวหน้าในชีวิตตลอดครึ่งปีหลังนี้เป็นผลด้านอะไรบ้างมาดูคำทำนายในใบแรกก็ได้เลยครับในใบที่1นะครับผมตอบเลยว่าสำหรับชาวธาตุดินนะครับ พฤษภกันมังกรนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเราอาจจะเหนื่อยๆหน่อยนะครับในครึ่งปีหลังนี้นะความทุกข์ทางใจนะครับหรือว่าวิบัติภัยทางใจเนี่ยอาจจะส่งผลต่อดวงชะตามากๆอยู่นะครับในนี้เองเนี่ยก็จะหมายถึงว่าก้าวเข้าสู่ครึ่งปีหลังเองแล้วเนี่ยคุณยังไม่ลืมเรื่องเก่าๆนะครับหรือว่าเรื่องที่ทำให้คุณทุกข์ใจอยู่แต่ผมมองว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับหรือว่าคลายลงนะครับกับเรื่องของปัญหาทางใจปัญหาด้านความรักปัญหาด้านสุขภาพนะครับบางท่านนะครับมีอาการป่วยกับเรื่องของสุขภาพนะครับมีปัญหาด้านสุขภาพอยู่ก็จะทุเลาเบาบางลงในดวงครึ่งปีหลังนี้เองเนี่ยอาจจะหมายถึงเรื่องของความรักเองสุขภาพเองนะครับรวมถึงวิบัติภัยกับเรื่องของความรู้สึกทางใจนะครับอาจจะมีเรื่องกระทบกระเทือนทางใจที่นำพาความเสียใจหรือนำพาความหนักใจให้กับคุณแต่จะอยู่กับคุณไม่นานหรอกนะครับมันก็จะคลี่คลายและทุเลาเบาบางลงนะครับเรื่องของการงานเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอนาคตที่ดีสำหรับดวงชะตานะครับอะไรที่คุณคาดหวังไว้ก็จะได้แบบเป็นกอบเป็นกำครับธุรกิจการค้าการขายนะครับถือว่ากระเตื้องและก้าวหน้าเป็นผลในทางที่ดีนะครับแต่ในนี้เองเนี่ยก็จะมีเรื่องเสียใจอยู่กับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับและเรื่องของความรักนะครับทำให้คุณแอบหนักใจอยู่เหมือนกันนะครับแต่ในกรณีเดียวกันเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าสำหรับเรื่องงานเองแล้วเนี่ยได้อะไรมาเป็นกอบเป็นกำมีโชคดีมีความสำเร็จนะครับมีความก้าวหน้าเนี่ยและมีโอกาสดีๆเนี่ยนำพาความโชคดีเข้ามาสู่ดวงชะตาครับดวงชะตาของคุณเนี่ยมักจะได้รับโอกาสดีๆจากคนนะครับคอยหนุนหลังคอยส่งเสริมนะครับคอยผลักดันนะครับหรือว่าหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณเกิดขึ้นนะครับมักจะได้อะไรมาเป็นกอบเป็นกำถือว่าเป็นโอกาสสำหรับความสำเร็จครับรวมถึงการเงินเองเนี่ยก็จะดีขึ้นมากๆครับในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเองเนี่ยแม้จะมีเรื่องของปัญหาทางความรู้สึกนะหรือว่ามีปัญหาด้านสุขภาพก็ตามแต่การเงินเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าได้มาเป็นกอบเป็นกำหวังเงินก็จะได้เงินหวังโอกาสก็จะได้โอกาสหวังความสำเร็จก็จะได้ความสำเร็จนะครับหวังความก้าวหน้าก็จะได้ความก้าวหน้าด้วยเช่นกันแต่กรณีเดียวกันเนี่ยเจ้าตาเองเนี่ยวางแผนกับเรื่องของการเงินอย่างดีในช่วงครึ่งปีหลังนี้ครับก็ถือว่าเป็นโอกาสแห่งความสำเร็จครับดวงโชคดวงวาสนานะครับจะมีคนอุปถัมภ์และคนช่วยเหลืออยู่เสมอจะได้รับโอกาสดีๆได้รับวาสนาที่ดีนะครับหรือว่าทำบุญอะไรก็เห็นผลทันตาแบบนั้นนะครับรวมถึงสิ่งที่คุณได้มาเนี่ยก็จะต่อยอดชีวิตนะครับกับเรื่องของการเงินวางแผนการเงินได้ดีมากๆในช่วงครึ่งปีหลังครับถือว่าเป็นชาวธาตุที่โดดเด่นมากๆกับเรื่องของการเงินครับในช่วงครึ่งปีหลังนี้พฤษภกันมังกรนะครับ เรื่องของการเงินมาเป็นอันดับ1ครับเรื่องของความสัมพันธ์กับเรื่องของการงานเองเนี่ยก็มาเป็นอันดับ2นะครับและเรื่องของความรักเองเนี่ยหรือว่าความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนใกล้ชิดและคนใกล้ตัวเนี่ยมาเป็นอันดับ3เลยทีเดียวผมก็มองว่าสำหรับครึ่งปีหลังนี้เองเนี่ย อาจจะมีเรื่องทุกข์ใจอยู่บ้างนะครับหรือว่าเรื่องหนักใจอยู่บ้างสำหรับเรื่องของความรักแผลเก่ามันยังไม่ค่อยสนิทนะครับกับเรื่องของความรักก็มีโอกาสที่จะมีปัญหานะครับหรือว่าความรักเนี่ยมันเป็นอะไรที่คาราคาซังทุกข์ใจแบบนั้นนะครับก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่นะแล้วก็รวมถึงสุขภาพด้วยก็แอบเป็นห่วงด้วยเช่นกันนะครับว่าในดวงครึ่งปีหลังนี้เองเนี่ยสุขภาพจะบานปลายนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวข้องกับกระดูกนะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บนะครับหรือโรคประจำตัวต่างๆเนี่ยอาจจะ ปะทุขึ้นมานะครับแบบนั้นเนาะก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับและรวมถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณเองเนี่ยมักจะมีเรื่องของปัญหาด้านทางใจเป็นหลักนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับใครที่อยากจะมีแฟนหรืออยากมีความรักนะครับอาจจะต้องชะลอไปก่อนนะครับหาเงินหาทรัพย์ไปก่อนนะครับเพราะว่าดวงการเงินในครึ่งปีหลังนี้มาแรงจริงๆสำหรับชาวธาตุดินครับ